มาดูท่อไอเสียของรถมิตซูบิชิไททันแล้วก็รถแวนปาเจโร่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า แล้วก็ สามจุดสอง นะคะ ซึ่งรถสองรุ่นเนี้ยเขาจะใช้ท่อไอเสียตัวเดียวกันนะ และท่อไอเสียเขาจะมีติดตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับคอเครื่องนะคะ ลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นลูกกลมยาวประมาณหนึ่งคืบแบบนี้นะ รุ่นนี้เขาจะมีเปลือกสองชั้น แล้วก็บาร์โค้ดของเขาจะอยู่ตรงเปลือกชั้นที่สองตรงน็อตนะคะ ตรงหัวตรงเนี้ยน่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะ บาร์โค้ดก็จะเขียนดังเช่นนะ แอล เค วี พี ยู เอ็น หรือว่า วี เอ นะคะ ส่วนค่าตัวของเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัวนี้น่ะ ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะคะ บาร์โค้ดของเขาก็จะเขียนคำว่า พี แอล หรือว่า วี เจ นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดสอง ตัวนี้ค่าตัวของเขาจะอยู่เกือบถึง สี่พัน นะคะ ต่อน้ำหนักไส้ เก้าขีดเหมือนกันหมดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ